สวัสดีค่ะ ไปค่ะ พาไปหาเก็บเห็ดต่อนะคะพี่น้อง คลิปต่อไปเรื่อยๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาเก็บเห็ดต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ส่วนสามีต้อก็สิให้จอดรถไปนำเรื่อยๆ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ต้อก็สิเก็บไปนำสายทางนี่แหละค่ะ ไปยาวเลยค่ะ ประมาณ 5 กิโลเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ต้อมาเก็บเห็ดป่านี่ ต้อก็คึดฮอดแม่ต้อจ้ะ ต้อก็เวลามาเก็บเห็ดเนาะค่ะ ต้อก็ให้แม่ต้อนั่งตัดขาเห็ดอยู่หม่องคือหม่องสามีจอดรถแล้วเนาะค่ะ ต้อสิพาเพิ่นมาหาเก็บเห็ดข้างทางจังซี่ล่ะ ช่วงหน้าเห็ดออกใหม่เนาะค่ะ ช่วงเห็ดออกใหม่ต้อก็สิพาเก็บ แล้วก็เก็บได้แล้วต้อก็สิให้เพิ่นตัดขาอยู่ นั่งอยู่รถตัดนะ บางทีเพิ่นก็อยากย่างเบิ่งนำข้างทางนำต้อ ต้อก็ให้ย่าง เพราะว่านำทางแบบนี้เพิ่นก็ย่างได้เนาะค่ะ ต้อก็สิให้เพิ่นเก็บ คันหม่องใดข้างทางซี่เนาะค่ะ เนี่ย เพิ่นก็สิมาเก็บเล่นคันนั้น แล้วก็ไปนั่งตัดขาอยู่รถถ่าเนาะค่ะ ต้อก็สิเก็บให้เพิ่นไปตัด เพิ่นก็สนุกสนานม่วนเพิ่น คึดฮอดแม่หลายหลายค่ะพี่น้องเอ้ย เจ้าเป็นจั่งใด คึดฮอดบ่เซา ยิ่งมาหาเก็บเห็ดข้างทางสิแฮ่งคึดฮอดคัก ฮะ Vad sa du, älskling?
Jag sa det får spara den minsta, sa jag.
อ๋อ ไป สามีต้อลงมาหาย่างนำแล้วค่ะ เพิ่นแบบว่าเพิ่นอยากย่าง อ่ะ ย่างกะย่าง เออ มดดำมันกัด พากันย่างหาเก็บเห็ดข้างทาง ต้อบอกว่าแถบนี้มันบ่ค่อยหนา เพราะว่าฉันต้องเหลือละไส้คือกัน เพราะว่าฉันมี อุ้ย จุ๊บจุ๊บ <laughs> เร็ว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  มานะ <laughs> มา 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 เก็บเท้าเก็บ อุ้ย พุ่นน่ะเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง เอาเก็บ โอ้ โอ้ เออ มดแดงกัดขา มดกัดไหม เอาให้สามีเก็บเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอา พุ่นเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง เออ มด มด มดดำ มีดลูก อุ้ย
Myror.
ดอกใหญ่อยู่ค่ะหม่องนี้ แต่ว่ามดดำมันหลาย มันกัด พี่จ้ะ มีหลายแท้ อู้ bra du komma ดูบีรูริกเลย เอา påse påse
Bit mig inte i tårna.
ไปแล้วค่ะสามี
Nej, konstigt att det är mycket myror allting. Det var myror.
อันมดกัดไปจ้อยบ่สู้พะนะ ไปเลย โอ้ย เออ เออ Bra kasta bra ที่รัก bra <laughs> ดีๆ เสียกว่า เออ เก็บโยนมาเถ่า เออ มันจังซี่ล่ะ ซอยกันทำมาหากินเฮา มดมันนั่น มดดำ นี่ค่ะ ฮังมันอยู่หั่นน่ะจ้ะพี่น้องนี่ ฮังมันอยู่นี่นี่ ฮังมดดำ มันก็เลยนั่นน่ะ เต็มไปเบิดเลยนำข้างทางเนี่ย ธรรมดาค่ะมันออกเนาะค่ะพี่น้องนะ มื้อนี้มันสิเลี้ยงเออเฮ้อเต็มอยู่ดิเนี่ย มันทันได้ออกเนาะ กำลังสิออกไป ย่างไปเรื่อยๆ หาไปนำกันจ้ะ พี้ฮังมดอันหนึ่งอีกอะ สำพอมันมดหลายคัก ฮะ โอ้ย ชุบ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  โอเค โอเค ชุบชุบ แม่พี่น้อง หลาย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 ค่ะ เฮ้ย สำพอเพิ่นบอกชุบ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  เพิ่นหาบอกเมียชุบชุบ เร็ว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  <laughs> เร็วบ่ได้ดอก ฮะ Älskar dig. เอ้า โอ้ myror, men det biter mig.
Ja, mig också. Du har ju strumpor på dig, det har inte jag.
Ta den. เออ มดแดงดำมันกัดมือจ้ะ กัดขาจ้ะ
Ifrån mina tår.
แถบนี้แต่เก่ามันสิไหลลงมาจังซี่ค่ะพี่น้อง มันสิไหลออกเต็มเลยนะ จักหน่อยคนก็สิมาหาเก็บหลายเส้นทางเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเส้นทางเห็ดอีหลี มดมันทำรังข้างทางเต็มเป็นสายทางอยู่ค่ะพี่น้อง มันก็เลยอันนั้นกัดคนคัก พี้ค่ะ เต็มอยู่ มา ต่อพาเก็บนี่จ้ะ กัดได้กัดดีแท้ นี่ค่ะ ข้างทางกำลังออกเต็มอยู่ นี่จ้ะ อยู่ใต้มอด อย่าว่านะคะ ถ้าเราเก็บดอกเล็ก เพราะว่าต้อฮู้ว่าทางร้านเพิ่นเอาส่ำใดส่ำใดแล้วค่ะ อย่าว่ากันนะจ๊ะ ค่ะ เป็นหลืบอยู่พี่น้อง อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าคิดว่าพอดีเก็บเลยค่ะพี่น้อง โอ้ มดมันกัด ถึงมือไปเซ้าอันนั้นมดอยู่ขา อาทิตย์หน้าพอดีเลยค่ะ ได้ลุยเต็มที่นะคะ อาทิตย์หน้า เพราะว่าทางโรงงานเขาก็สิปิดหน้าฮ้อน 1 เดือนนะคะ แล้วก็สิได้ลุยเห็ดพอดีเลยค่ะ เห็ดกำลังสิออกหลายเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ออกริมทางอยู่นะคะ พอดีอาทิตย์หน้าก็สิออก คิดว่าจะออกเยอะ แล้วก็จะประมาณกลางๆ เดือน ประมาณวันที่ 10 นี่ก็คือในป่าก็คือสิเริ่มออกแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าในป่าก็สิบ่ดอกใหญ่ค่ะ ก็สิน้อยๆ จังซี่ แต่ว่าก็เริ่มออก แต่ว่าเฮาก็เริ่มหาเก็บในป่าได้แล้วเนาะค่ะ อาทิตย์หน้านะคะ พี่น้องค่ะ อาทิตย์หน้าจะพาลุยในป่านะคะ แต่ว่าก็สิประมาณวันที่ 9 ที่ 10 พุ้นแล้วนะคะ พี่น้อง ต่อจากสิได้ลุยในป่า ช่วงนี้หาข้างทางไปก่อน ให้พี่น้องเบิ่งน้ำย่อยไปก่อนเนาะจ้า เรียกน้ำย่อยก่อน พี่น้องเอ้ย บ่อยากคร้านทำงานแล้วเด้อบัดเนี่ย แต่ว่าก็สิได้เก็บเห็ดเป็นอาชีพหลักแล้วนะคะ ต่อไปนี้ค่ะ ต่อไปนี้จะไม่มีงานทำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สิได้เก็บเห็ดเป็นอาชีพหลักแล้วต่อไปเนี่ยค่ะ ถ้าเห็ดไม่ออกก็แย่ แฮงคักๆ มื้อนี้แฮงๆ มื้อวานนี่ก็ลมแฮงคือกันนะจ๊ะ มื้อนี้ก็แฮงคักแฮงแน่ ลมวืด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 อยู่ โอ้ย ก็คือมาอยู่ฮังมดคักแท้ เก็บลาวขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เอ้ย โอ้ มดแตกรัง พี่ มันอยู่ฮังมดคักเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย กัดขาข่อย กัดขาข่อยแม่ <laughs> โอ้ย บ่เอาก็บ่ได้ อยากได้ มันดอกใหญ่ โอเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ ต้องลงมาจังซี่ เบิ่งแน่ ดอกใหญ่ๆ มันอยู่ใกล้ฮังมดคักแหม จับมันโยนขึ้นไปเทิงพุ้นก่อนเนาะจ้า มดมัน มดจังใดจังอันมาเฮ็ดฮังอยู่นำอันนั้น ข้างทางเต็มอยู่ บ่คือว่าไปเฮ็ดในป่า